แท้บักตามนี่
มาได้
เออ
โอ้ย บอกเอาหมูติดมันไหม เอาติดมันไหมโอ้ยบ่แซ่บนี่นะ
ติดมัน บอกมึงตั้งหลายเดือนแล้วมึงซื้ออย่างมานี่
โอ้ย
เอาติดมัน
นี่เนาะยังให้กินเลยกันเลยเนาะ
ง่อยเงินกูซื้อเนาะ
ได้เนื้อติดมันบ่ติโอ้มันสิไปยากไปซะ อีต้นซิ สิไปยากไปซะพี่น้อง
ปานมึงอยู่ไกลเนาะ ปานมึงอยู่ไกลเนาะ
สิไปยากไปซะ
บ่ต้องตัด
อ่ะได้แล้วแหละ เอาไป
ได้แล้วบ่
มาได้
โอ้
เออไปซีนะแม่
เออจังซี่นะแม่เฮ้ จังซี่แหละเขาเอิ้นว่าติดมัน
แต่ว่าเป็นไงสอบตกเหรอ
สอบตกว่ากับปีหน้าเอาใหม่
หน้ามันเนาะ4 ปีมันยังได้ลง
ต่อ
เอาอีหลีมาดิ เฮ็ดสิเป็นอีหลีมาดิ
เออเป็นแล้วเนาะ
เสื้อบ่
ครับ นี่ติดมันเขา
พี่ติดมันหั่นพี่
หมูยางฮัด
โอ้หมูยาง
หมูยาง
หมูยางมัน
ว่าไป